กัมพูชาตกอยู่ใน Tier 3 ติดกัน 4 ปี จากรายงาน TIP 2025 สถานการณ์การค้ามนุษย์โลกล่าสุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวใหญ่มาก ๆ ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันรู้กันนะคะ นั่นคือรายงาน TIP ประจำปี 2025 เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองค่ะ และครั้งนี้มีเรื่องราวที่น่าตกใจเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชา วันนี้เรามีพี่บอม นักข่าวสายต่างประเทศมาช่วยอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอม
สวัสดีครับนิด สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน ยินดีมากเลยที่ได้มาคุยเรื่องสำคัญแบบนี้ครับ
เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ รายงาน TIP นี้คืออะไรกันแน่ พี่บอมอธิบายแบบง่ายๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ TIP ย่อมาจาก Trafficking in Persons Report นะครับ เป็นรายงานที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐทำขึ้นมาทุกปี โดยจะไปประเมินว่าแต่ละประเทศทำอะไรบ้าง ในการต่อสู้กับการค้ามนุษย์ ประเมินประเทศทั่วโลกกว่า 187 ประเทศเลยนะ
โอ้โห เยอะมากเลยแล้วเขาประเมินยังไงคะ
เขาจะดูที่ 3 เรื่องหลักครับ คือ 1. รัฐบาลจับกลุ่มและลงโทษผู้ค้ามนุษย์ได้แค่ไหน 2. ช่วยเหลือผู้เสียหายได้ดีไหม และ 3. มีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไหม แล้วก็จะแบ่งเป็น tier หรือระดับต่างๆ กันครับ
Tier นี่แปลว่าอะไรคะ
ง่ายๆเลยครับ คิดเป็นเกรดในโรงเรียนก็ได้ มี 4 ระดับ Tier 1คือเก่งที่สุด ทำได้ดีมาก ตั้งใจต่อสู้กับการค้ามนุษย์จริงๆ Tier 2คือพอใช้ได้ ยังไม่ถึงมาตรฐาน แต่ก็พยายามปรับปรุงอยู่ Tier 2 Watch List คือต้องเฝ้าระวัง เหมือนเตือนว่านายกำลังจะตกเกรดนะ ระวังหน่อย และ Tier 3คือแย่สุด ไม่ได้พยายามเลย บางทีรัฐบาลเองก็มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกัมพูชาอยู่ระดับไหนล่ะคะ
นี่แหละครับที่น่าตกใจ กัมพูชาตกอยู่ใน Tier 3 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ และที่สำคัญครั้งนี้รายงาน TIP 2025 ระบุชัดเจนเลยว่า กัมพูชาเป็นรัฐผู้สนับสนุนการค้ามนุษย์ หรือ State-Sponsored Trafficking เป็นครั้งแรกเลยครับ
รัฐผู้สนับสนุนการค้ามนุษย์ ฟังดูร้ายแรงมากเลยค่ะ หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ รู้เห็นเป็นใจหรือแม้แต่กระทั่งมีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจที่เอาคนมาค้ามนุษย์นั่นเองครับ ในกรณีของกัมพูชารายงานระบุชัดเจนเลยว่า เจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูง เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกใช้เป็นศูนย์หลอกลวงออนไลน์ ที่บังคับให้คนทำงานและทำอาชญากรรมต่อไป
นี่มันร้ายแรงมากเลยนะคะ พูดถึงศูนย์หลอกลวงออนไลน์คือศูนย์สแกมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของธุรกิจสแกมออนไลน์ในภูมิภาคเลย มีการหลอกลวงคนจากหลายประเทศ รวมทั้งคนไทยด้วย ให้ไปทำงานที่กัมพูชา แต่พอไปถึงก็ถูกขังไว้ บังคับให้หลอกลวงคนอื่นต่อ ไม่ทำก็โดนทรมาน
โอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วรัฐบาลกัมพูชาไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ
น่าเสียดายที่รายงานระบุว่า การทุจริตคอร์รัปชันและการสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่รัฐในคดีค้ามนุษย์เนี่ยยังคงแพร่หลายและฝังรากลึกมากครับ ทำให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปแบบเลือกปฏิบัติ บางทีก็เอาแต่ไปจับคนที่เป็นศัตรูทางการเมือง แทนที่จะจับตัวจริงที่ทำผิด
แย่มากเลยค่ะ แล้วนอกจากกัมพูชาแล้วมีประเทศอื่นที่อยู่ใน Tier 3เหมือนกันไหมคะ
มีครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากกัมพูชาแล้วยังมีลาวและเมียนมาด้วย ส่วนในระดับโลกมีประเทศที่ถูกจัดว่าเป็นรัฐผู้สนับสนุนการค้ามนุษย์อีก 5 ประเทศ ได้แก่อัฟกานิสถาน จีน อิหร่าน เกาหลีเหนือ และรัสเซีย
โอ้โห รัสเซียด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ รายงานระบุว่ารัสเซียมีการบังคับย้ายเด็กนับหมื่นคนจากยูเครนไปยังรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นการค้ามนุษย์โดยรัฐเลยทีเดียว
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าปัญหาการค้ามนุษย์นี้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดประเทศไหนตกอยู่ใน Tier 3จะมีผลอะไรบ้างคะ
ผลกระทบโดยตรงเลยก็คือ อาจจะถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจครับสหรัฐอาจจะระงับความช่วยเหลือบางประเภท ยกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม หรืออาจจะคัดค้านไม่ให้ได้เงินกู้จากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ภาพลักษณ์ของประเทศนั้นเสียหายอย่างหนัก
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วรายงานปีนี้มีอะไรพิเศษหรือแตกต่างจากปีก่อนๆบ้างไหมคะ
มีเยอะเลยครับ ปีนี้เป็นรายงานฉบับที่ 25 ครับ และที่พิเศษก็คือ รายงานออกมาแบบเงียบๆ โดยไม่มีพิธีเปิดตัวแบบเดิมๆ ไม่มีคำนำจากรัฐมนตรี ซึ่งทำให้นักเคลื่อนไหวหลายคนกังวลว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยลง อีกอย่างที่น่าสนใจคือปีนี้มีการพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่อาจจะถูกใช้ในการค้ามนุษย์ในรูปแบบใหม่ๆ
AI ด้วยเหรอคะ นี่มันก้าวหน้าเลยนะ ทั้งในทางที่ดีและไม่ดี พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่า AI ถูกใช้ยังไงในการค้ามนุษย์
ก็เช่นการใช้ AI สร้างโปรไฟล์ปลอม สร้างรูปภาพที่ดูสมจริงเพื่อหลอกลวงเหยื่อครับ หรือใช้วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาเป้าหมายที่เปราะบาง ง่ายต่อการหลอกลวง นี่เป็นความท้าทายใหม่ที่หน่วยงานต่างๆ ต้องเตรียมรับมือครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วมีประเทศไหนที่ทำได้ดีขึ้นบ้างไหมคะ อยากได้ข่าวดีบ้าง
มีครับ มีหลายประเทศที่พยายามปรับปรุง แต่ที่น่าเสียดายก็คือบราซิลและแอฟริกาใต้ที่เคยทำได้ดี กลับถูกลดระดับลงมาอยู่ใน Tier 2 Watch List เป็นครั้งแรกในปีนี้ เพราะจำนวนการสืบสวนและดำเนินคดีลดลง ส่วนข่าวดีก็คือหลายประเทศในภูมิภาคเรายังอยู่ใน Tier 1หรือ Tier 2และพยายามปรับปรุงอยู่ครับ
พูดถึงภูมิภาคเราประเทศไทยอยู่ระดับไหนคะ
ข่าวดีครับ ไทยอยู่ใน Tier 1ครับ หมายความว่าเรามีความพยายามอย่างมีนัยสำคัญในการต่อต้านการค้ามนุษย์ แต่ก็ยังมีประเด็นที่ต้องปรับปรุง โดยเฉพาะเรื่องแรงงานประมงและแรงงานต่างด้าวที่ยังเป็นปัญหาอยู่ครับ
ดีใจที่ไทยทำได้ดีค่ะ แต่ก็ต้องพัฒนาต่อไปนะคะ เอาละค่ะ พี่บอมคิดว่ารายงาน TIP นี้มีความสำคัญจริงๆไหมคะ หรือแค่ paperwork ที่ไม่มีใครสนใจ
สำคัญมากเลยครับนิด รายงานนี้ไม่ได้เป็นแค่กระดาษที่อ่านแล้วโยนทิ้ง แต่มันถูกใช้ในการเจรจาทางการทูต การตัดสินใจให้ความช่วยเหลือต่างประเทศ นอกจากนี้องค์กรต่างๆ ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น NGO นักวิชาการหรือแม้แต่ในห้องพิจารณาคดี ก็ใช้รายงานนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการอธิบายสถานการณ์การค้ามนุษย์ในแต่ละประเทศครับ
หมายความว่ามันมีอิทธิพลจริง ๆ สินะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญมันช่วยกดดันให้รัฐบาลต่างๆ ต้องทำอะไรสักอย่างครับ เพราะไม่มีประเทศไหนอยากได้ภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นประเทศที่ปล่อยปละละเลยเรื่องการค้ามนุษย์ รายงานนี้จึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้โลกเห็นว่าแต่ละประเทศทำได้ดีแค่ไหน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสำหรับเราคนธรรมดา เราจะช่วยอะไรได้บ้างคะในเรื่องนี้
คำถามดีมากเลยครับนิด อย่างแรกเลยคือตระหนักรู้ครับ รู้ว่าการค้ามนุษย์มันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เรื่องในหนังหรือข่าว มันอาจจะเกิดขึ้นใกล้ตัวเรา อย่างเช่น คนงานในร้านอาหาร คนขายของข้างถนนที่อาจจะถูกบังคับให้ทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม
ที่ถ้าเกิดเราเห็นอะไรผิดปกติ เช่น คนที่ถูกขังไว้ ถูกควบคุม ไม่มีเสรีภาพ เราสามารถแจ้งเบาะแสได้
ใช่ครับ มีเบอร์ด่วนหรือช่องทางแจ้งเบาะแสไหมครับ
มีค่ะ ในประเทศไทยมีสายด่วน 1300 ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือ Facebook Page ต่างๆ ที่รับแจ้งเบาะแส นอกจากนี้เราควรเลือกซื้อสินค้าและบริการจากแหล่งที่มีความรับผิดชอบ ไม่สนับสนุนธุรกิจที่อาจจะใช้แรงงานผิดกฎหมาย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ พี่บอมสำหรับข้อมูลที่มีประโยชน์มาก ๆ วันนี้ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะว่า ปัญหาการค้ามนุษย์นั้นยังคงอยู่และใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะเรื่องราวของกัมพูชาที่ถูกระบุว่าเป็นรัฐผู้สนับสนุนการค้ามนุษย์เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ร้ายแรงมากเลยนะคะ
ใช่ครับขอบคุณนิดและผู้ฟังทุกคนที่ติดตามนะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะทำให้ทุกคนตระหนักรู้ และช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยขึ้นครับ
ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าการค้ามนุษย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกวัน ถ้าเราทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแล ปัญหานี้ก็จะลดน้อยลงได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ